น่ากินมากนะผม
สุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอา ไปชิมเหมือนกันนะเราไปชิมกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ต้อมน้อยนะครับผมสุภูสุคน นะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ สิมาเฮ็ด ขนมพี่น้อง สิมาขูดมะพร้าว ให้คุณแม่นะครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลังไอ้สีกใบตองอยู่ครับสีกใบตองห่ออันข้าวต้มขนมเนาะพี่น้องเนาะ คือ มื้ออื่นพี่น้องเป็นมื้อบุญข้าวสากนะครับผมเป็นบุญข้าวสากเนาะ สำหรับคน ไทยคนอีสานบ้านเฮาก็สิห่อข้าวต้มขนม ไปวัดไปว่าไปย้ายข้าวสากให้บรรพบุรุษหรือว่าคนผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปเฮ็ดบุญข้าวสาก ฟังเทศน์ฟังกันเทศน์พี่น้องมื้ออื่นกลางเว้นนะครับผม มื้อนี้พี่น้องก็สิมา เดี๋ยว ขูดมะพร้าวให้เพิ่นนะครับ ให้คุณแม่ เป็นจ่าตัวนี้แม่
เออกินเลยเป็นตาแซ่บ
เจ้าเผา เฮ็ดขนมหยังแน่มื้อนี้
ขนมหมกกับข้าวต้มผัด
เฮ็ดขนมหมกพี่น้องเฮ็ดขนมหมกกับข้าวต้มผัดนะครับมื้อนี้ ตั้งกล้องถ่ายเองนะครับผมพี่น้อง เอาไปกิน มาเอาไปได้มากัน เอาไปนั่น ผ้าเผาขูดพี่น้องอันนี้เขาเอิ้น กระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ กระต่ายหน้าตากระต่ายพี่น้องบ่เป็นกระต่ายแบบนั้นเด้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาขูดกันเลยนะครับขูดขั้นตอนการขูดก็สิขูด จังไดล่ะจังสิเนาะ นั่งใส่เลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้ไม่มีเจ้า มะพร้าวพี่น้องขูดมะพร้าว ตั้งกล้องพี่น้องให้เองนะครับ คือ แบบเรียวๆเลยนะครับผม อีกฝั่งทั้งผุนทั้งข้างอะ แม่เพื่อนนั่นสิกใบตองพี่น้องเสียงคาๆกันจักสิว่าผู้ใดเฮ็ดอิหยังนะครับคือสิกใบตองเพิ่นตายแล้วเอาไปสิกใบตองสิมาห่อเดี๋ยวสิเฮ็ดขั้นตอนการห่อ ให้เบิ่งพี่น้อง ใครจะโทรมา
อืม ไม่
พูดอะไรแม่ อ๋อโทรหากันอย่างวันบ่เห็นว่าอยู่นี่
ต้องบอกไว้ว่าแม่
โอ้ย บ่เห็นแม่พี่น้องกูได้อยากโทรหาแม่
บอกไปว่าหาแม่อยู่ในบ้าน แม่สอบมากไม่เห็น
อันนี้เฮาขูดแล้วเฮาจะเอาไปคั่นเป็นน้ำกะทิพี่น้อง คั่นเอาแต่หัวมันเอาแต่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำอุ่นแม่นบ่แม่ น้ำธรรมดาบ่ บาง
ธรรมดาก็ได้
คนก็ใส่น้ำธรรมดาบางคนก็ใส่น้ำอุ่นเนาะพี่น้องเอามาคั่น
น้ำหนาวจังใส่น้ำอุ่น
ก็หน้าหนาวแม่นบ่
หัวกะทิแบบ
บักพร้าวก็อยู่บ้านหลังในพี่น้อง บ่ได้ซื้อนะครับ ส่วนมากคนก็สิซื้อเอาเนาะคันบักพร้าวอึดพี่น้อง ไป ก็สิซื้อเอาบักพร้าวเป็นกะทิกล่องนะครับ เดี๋ยวเฮาขูดพร้าวแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายเป็นขั้นตอนในเบิ่งการห่อและก็ตอนสุกตอนหยังให้อีกรอบนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันเสียงดังนะครับก่อนการขูดกันยังเดี๋ยวเฮาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ครับผมพี่น้องนะครับณตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขูดได้แบบ4โอ้ย2หน่วยพี่น้องนะครับ2หน่วย มันเป็นสีกระปูเนาะผ่าเครื่องเนาะครับเดี๋ยวห้องก็จะไป ทำการคั่นเอาน้ำพี่น้องกะทิแล้วก็ทำขนมกันขั้นตอนต่อไปนะผมนะครับตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมพี่น้องนะครับคือตอนนี้ก็คือมีใส่ขนมมีเอ็น แม่อันคือใส่ยางสักคู่บ่นี่ ใส่ สาคูก็เป็นสีนี่ โอ้สาคูพี่น้องจะมีใส่สาคูนะครับแล้วก็ไอ้ ถั่วเหลืองนะผมถั่วเหลืองเอาหนึ่งแล้วนะครับผม หนึ่งแล้วนะผมก็ สิมาห่อกันนะครับมีใส่สาคูใส่ ถั่วเหลืองนะผมแล้วก็เป็นข้าวต้มผัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผัดเข่าบ่คนหนึ่งเข่าอยู่พี่น้องตอนนี้คือ นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการ ไอ้ห่อแล้วกันหนึ่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมพี่น้องขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเป็นคือการห่อพี่น้องการห่อนะครับผมคือ ใส่ถั่วเหลืองนะผมที่สุกแล้วแล้วก็กล้วยนะพี่น้องกล้วยก็เป็นกล้วยของเองพี่น้องกล้วยน้ำว้าเนาะพี่น้องเนาะกล้วยน้ำว้าพี่น้องเองที่ปลูกเองพี่น้องนะครับ ที่ปลูกเองแล้วก็พัดเข่า นะครับผม อันนี้เป็นสาคูเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาห่อกันพี่น้องมาห่อให้คุณแม่ห่อนะผม ห่อมาเป็นพี่น้องผมห่อมาเป็น
สวัสดีค่ะ
<laughs> ผมห่อมาเป็น นี่คือวิธีการห่อ
ห่อข้าวต้มผัด
แม่เป็นคนห่อเนาะพี่น้องเนาะ ห่ออัน มันก็ห่อคืออันข้าวต้มทั่วไปแม่นบ่มันห่อหน่อยกว่ากันติ ข้าวต้ม
ต้มผัดก็ห่อคือข้าวต้มโคมนี่ล่ะแต่ว่าข้าวต้มโคมก็บ่ได้คือกันข้าวต้มผัดก็ ห่อแล้วก็นึ่งโลด
ครับพี่น้อง
ข้าวต้มโคมก็ห่อแล้วก็มัด
เอาอันเตรียมไปนึ่งเนาะพี่น้องเอาใส่เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการนึ่งกันอีกรอบนึงเดี๋ยวห่อกันพี่น้อง อันนี้คืออันเขาห่อเขาอย่างนี้
ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มพัดใส่กล้วย
อืม
แล้วก็อัน
นี่ก็สาคูใส่ถั่วเหลือง
สาคูใส่ถั่วเหลือง ครับผมนะครับ
เฮ็ดหลายอย่างก็ได้จั่งสิได้ซิมหลายอย่าง
มันเป็นเพิ่นห่อทุกปีเป็นบ่นี่ไอ้
ห่อทุกปีแล้วไปใส่บาตร
แมนใส่บาตรเป็นบุญข้าวสากพี่น้องเนาะบุญข้าวสากพี่น้อง
บาตรใส่ห่อข้าวน้อย
ใส่ห่อข้าวน้อย
สาก ไปยาย
ให้ ยายให้
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ล่วงลับไปแล้วผู้อันสีเพิ่นเสียไปพ่อตาแม่ตาปู่ตายายพี่น้องนะครับคือสิมาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ว่าเฮาลูกหลานเฮ็ดให้เพิ่นก็มาเอาไปนะครับคือเป็นบุญข้าวสากแล้วก็ฟังเทศน์นำพี่น้องมีการเทศน์นำนะครับมื้ออื่นนะครับ
ปู่ย่าตายาย
เดี๋ยวก็สิ มีการทำบุญอีกตอนเช้า ช่วงที่สวยๆมากก็สิเป็นการเทศน์เพิ่นก็เป็นแล้วแต่ผู้บ้านเพิ่นเนาะแล้วแต่บ้าน ข้างหลังมันก็สิไลฟ์สดพี่น้องนี่ลุยไลฟ์สดกับเมลี่เนาะนะครับข้างหลังก็เสียงดังนิดนึงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เดี๋ยว
ต่อมา
ไปเบิ่งขั้นตอนกันต่อไปเรื่อยๆพี่น้องอันนี้คือตอนนี้คือห่ออยู่นะครับ ห่อไอ้ ข้าวต้มผัดแต่ว่าห่อไข่ ใส่ ถั่วเหลืองกันนะครับ แล้วมาดูตอนสุกกันอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวสิเอามาแกะโชว์ให้พี่น้องเดี๋ยวสิ ไป ไลฟ์สดก่อนแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องครับได้หลายเติบแล้วนะครับ นี่คือเป็นใส่ อันกล้วย
ข้าวใส่กล้วย
ใส่กล้วยนะครับผม
ข้าวต้มผัดใส่กล้วย
อันนี้ข้าวผัดอันนี้พี่น้องที่ว่าข้าวขูดแบบอัน
มูนข้าวใส่บักพร้าว
มุ่ นอันใส่กะทิใส่อันใส่ยังไงแม่
ใส่น้ำตาลใส่กะทินั่นล่ะ
ใส่ น้ำตาลกะทิที่ว่าผมมันขูดกับข้าวเมื่อกี้พี่น้องเพื่อมุ่นที่นี่เนาะ มุ่นใส่น้ำกันพี่น้องให้มันเป็นมันๆบักข้าวนี่นี่เด้ ใส่กะทิใส่น้ำตาลเรียบร้อยนะครับก็คือ ก็เอาไปนึ่งสุกแล้วเนาะมันสุกแล้วพี่น้องมันก็สิเอาหนึ่งอีกกับบดนนะครับนี่คือใส่บักพร้าว ใส่ถั่วเหลืองนี่ก็ สิอันใส่กับอันนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ได้กินแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนการตอนสุกอีกรอบนึงพี่น้องสุกเดี๋ยวจะแกะ ชิม นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับตอนนี้คือ ทำช่วยคุณแม่อยู่แต่อะไรแมงวันนำพี่น้อง แมงวันมากวนนะครับ ครับผมพี่น้องเสร็จไปแล้วหนึ่งถาดพี่น้องคือขนมเมื่อกี้ข้าวต้มพัดนะพี่น้องเนาะข้าวต้มพัดเสร็จไปแล้ว แล้วก็ต้มอัน
ขนมหมก
ขนมมกพี่น้องมานี่ ขนมมกคือห่อเป็นเหลี่ยมๆพี่น้องเป็นสามเหลี่ยมเนาะนี่สินะครับ จะเป็นก้อนแบบนี้นะครับ คุณแม่มันปวดขาพี่น้องครับก็เลยเหยียดเหยียดจังซี่นะครับ <laughs> เพิ่นปวดขาเพิ่นนั่งบ่ได้
ยังพับเพียบบ่ได้แล้ว
นั่งมาเปียบบ่ได้เพิ่นปวดขาเหยียดเอานะครับผม ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ เอาใส่ ห่อเป็นขนมหมกปั๊บปั๊บปั๊บ
บางคนเขาเจ้าห่อเป็นเขาเจ้า เหน็บเอาเด้เขาเจ้าเฮ็ดงาม
เน็บอันเขาได้หั่นบ่
ๆหันหันหันแล้วเหน็บปั๊บ
นะครับ
หันก็เหน็บปั๊บหันหัน
หน้าตาของขนมหมกเนาะเดี๋ยวเราจะเอามาเนืองกันพี่น้องอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอามา สุกแล้วจะมาซิมให้พี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ กำลังทำอยู่ฝนกำลังจะมาพี่น้องตอนนี้นะครับ คือบรรยากาศตอนนี้นะผมพี่น้องคือ อากาศโดยรอบนะครับผมบ้านสวน ฝนกำลังมาพี่น้องนะครับ ฝนกำลังมา เงือดฝ่ามัวดินนะครับ ฝนกำลังมาแล้ว นะครับผม ฝนกำลังมาพี่น้องนะครับ ฝนกำลังมา เดี๋ยวตอนสุกพี่น้องเดี๋ยวจะเอามากินชิมนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับผมครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้มาเบิ่งกันนะครับโอ้ หอมหวดหวดเลยพี่น้องหอมห่วยๆเลย น่ากินมากนะผม
สุกแล้ว
สุกอย่างสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอา ไปชิมเหมือนกันนะครับเราไปชิมกันนะครับ มันจะอร่อยขนาดไหนพี่คุณแม่ครับอันนี้ห้องกับจิขยักไว้ไอ้ใส่พระเนาะอันนี้ก็
ใส่บาตร
ใส่บาตรให้พระ เอา แบ่งไว้ส่วนหนึ่งพี่น้องส่วนหนึ่งเอาไปเค็ดกินนะครับมีสองถาดถาดไอ้ขนมหมกและขนม
เอาขนมมกอยู่
อันนี้ ขนมด้วย เอาออกอีกก็ได้แม่นไม่ต้องเอาอะไรปานนั้น เอาเครื่องเดียวเอาอย่างละเครื่องเอาอย่างละนิดเดียว
เอาบ่
เอาไปชิม นะครับ เดี๋ยวเอาไปชิมเหมือนกันพี่น้องดูหน้าตาข้างในมันจะเป็นยังไงมันสุกบ่บ่สุกหรือจะแสบบ่แสบเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้คือ โอ้ย แสบแห้งพี่น้อง อันนี้ก็หนึ่งเนี่ยประคบให้ในด้วยพี่น้องนี่ หนึ่งห้วยๆอยู่นี่นะครับ คั่วกันหกอีกนิดนึงนะครับเอา เจอกันนะครับ ครับผมบรรยากาศตอนนี้นะครับผมบรรยากาศบ้านสวนตอนนี้นะครับ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วนะครับผม ฝนตกเพิ่งเศร้าพี่น้องฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้นี่ด้วยกินนะครับ อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โอ้ยมากก่อนมากก่อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวเอาไปเกิดข้างในกันเลยนะครับ ว้าวว้าวว้าว หลายคน เปิดให้หน่อยไปให้หน่อย
เอาเงินเงินไม่อยู่มีอยู่ว่าสั่นว่า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอย่าเพิ่งโซกันนะครับถ่ายคลิปนี่เลย
อัน
เอามาให้ชิม
ลูกคืนที่น้ำฝนได้นั่น
แต่
เดี๋ยวหมุก
อ่ะอ่ะ
คืน
เดี๋ยว
พันใส่โน้ต
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันครับข้างในกันโอ้นี่ครับพี่น้อง หน้าตาข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาข้างในมันนะครับ ว้าว อันนี้
เอาทางใต้น้ำเนาะเพราะว่า
ไอ้นี่อันนี้คืออันขนมไอ้ถั่วเหลืองใส่ถั่วเหลืองนะครับ
ซิมนั่น
เอาผู้ใดผู้ใดผู้ใดบัดนี้เอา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 ขอซิมเนี่ยนะ
โอ้ขอนก่อนก่อน
เมื่อกี้สวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ากันผู้ใดข้างหลังกันผู้ใดข้างหลังกันเออผู้สาวว่าเหรียญนำ
ถ้าแบ่งความมวยรวยอยู่
นี่ครับหนึ่งเมื่อกี้
โอ้ยหอนโพดเด้อ
ก็เอามาประคบเนาะ
เอาปรุงมาเนาะ
ไว้จะไม่นี่ด้วยชิมครับหน้าตามัน
แม่เขาจะเอาสูตรส้มตำ
แล้วก็ไอ้
กินยิ้มแท่งเขาไม่
นี่เลย
แล้วก็ขนม
เราไม่กินพีมันวะ
แม่ตัว
แม่เปิดอันนี้บ้างเนี่ย
สรุป
เอาเนื้อมาอย่างน้ำเอากุ้งมาอย่าง
ฝนตก
นี่ก็เป็น
เอาข้าวน้ำแม่
สาคู
สาคูพี่น้องหน้าตาก็สาคูของมันเนาะ
พี่ครูพี่ครู
แล้วก็ในอีกใส่หนึ่งใส่กล้วยนะ
เหมือนมันบ่แม่นอยู่ที่ทั้งลุมผุนบ่มันสิถือบ่แล้ว
พี่หลายใส่
จะมีไส้กล้วยด้วย
เออใส่ถั่วเหลืองเพราะว่าถั่วเหลืองอันกล้วยมันเบิดก่อนใส่ถั่วเหลืองมันใส่ทั้งเทิงแล้วเฮาเอาแต่ทั้งเทิงขึ้นมา
น่าจะ
ข้างล่างกล้วยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
หน้ากล้วยจะอยู่อีกชั้นหนึ่งพี่น้องนะครับ อยู่อีกชั้นหนึ่ง
มันเบิดบ้านเฮาก็เอาอันใส่ถั่วเหลืองมาเฮ็ดนี่
ทุเหลืองทุเหลืองเบิดทุเหลืองเบิดอยู่นี่
เออ
ใส่กล้วยใส่กล้วยอีกถาดอีกถาดหนึ่งพี่น้อง
ถาดเดียวนั่นล่ะแต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง อันนี้อันใส่ถั่วเหลืองนี่มัน
เดี๋ยวเอาเพื่อไปกัน
เฮ็ดรุ่นมันก็อยู่ทั้งเทิง
ไปหาใบหมอนไปยัง
นี่ด้วยชิมไหม
แม่มาตอนไหน
กินปะ
เอาอีกละ
นุกกินไหมเดี๋ยวแกะให้ เอาชิมชิมฝีมือข่อยเนี่ย
มันห่อน
กินแล้วก็เลย
ไม่กินเลยลูกไม่กินเมนู
มันว่าสิกินได้น้อยเดียวนี่มันยังห่อน
มาแค่บอกกินกับมาบ่ห่อนดอก
โอ้ยอย่าว่าเถอะตะมูบ่ายยังห่อนอยู่สัวเสียวเข่าปาก
บ่ห่อนนี่ล่ะเขาเพื่อไปโดนเติบแล้วเบิ่งอีแม่กินอีแม่แล้วแม่ยำเบิดสามอันละ
คูณสุกว่า
อืมแซ่บปะยาย
อยู่
อืม
งานสาคูมาสู้เอาแซ่ทุ่มเดียวนะมันแล้วบางก็เลยบ่ได้แซ่
ครับผมพี่น้องนะครับ คือล่าสุดตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุกสำเร็จดีพี่น้องแซ่บดีสาคูกับสุกดีนะครับ ตอนนี้คือกำลังชิมพี่น้องนะครับชิมอันนี้รอให้เย็นก่อนนี่เราก็จะชิมอีกพี่น้องชิมแล้วเมื่อกี้เป็นอันนึงนะครับ คือแซ่บพี่น้องหวานมันดีนะครับ ผมถือว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม แซ่บพี่น้องนี่คือเป็นบุญข้าวสากเนาะมื้ออื่นเป็นประเพณีของคนอันอีสานบ้านเฮานะผมคือหรือว่าคนไทยพี่น้องนะครับคือเป็นบุญข้าวสากต้องห่อข้าวต้มขนมไปวัดนะครับผมแล้วก็ทำเฮ็ด ไอ้ฟังเทศน์กัณฑ์เทศน์นะครับผมสำหรับมื้ออื่นเนาะ พบพ้อกันอีกมื้ออื่นนะครับมื้อกลางเว็นนะครับเป็นบุญข้าวสาก เฮาถึงเฮาได้ห่อข้าวต้มขนมมื้อนี้คือเป็นงานบุญข้าวสากนะผมสำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสิไปเฮ็ดแนวอื่นต่อแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ต้อมน้อย100ล้านด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ